การ Grand Opening กับ The Lavish ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ต้อนรับด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะจากบริษัท C Panel นะคะจำกัดมหาชนคุณชาคริสนะคะ มาการเปิดตัวเปิดโครงการ Grand Opening กับเราค่ะ The Lavish นะคะ ขอบคุณคุณบุญด้วยนะคะ
แป๊บนึงครับ คู่นะครับด้านหลังครับแป๊บนึงครับ หนึ่งสองสามครับก่อนนะครับแป๊บนึงข้างหลังนะครับ สองสามครับขอรูปหนึ่งสองสามขอกล้องหลังแป๊บนึงนะครับ
เจขอบคุณนะครับ
สาม สามครับ ขอรูปนะครับสองขอดอกไม้สามโอเคอ่ะหนึ่งสองสามครับสาม
จิรศักดิ์จิรพัฒน์นะคะท่านประธานโครงการ
สามครับ สองสาม
The Lavish สุขุมวิท
ก็นะครับหนึ่งสองสามครับกล้องนี้นะครับอีกรูปหนึ่งครับสองสาม กล้องหลัง ขออนุญาตนะครับมองกล้องหนึ่งสองสามครับ สองสามขอรูปนะครับ สามครับขอรูปหนึ่งสองสาม
กับเราค่ะ
กล้องหลังครับแป๊บนึง
มากอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นทำเลทองจริงๆค่ะเราใช้เวลาในการเดินทางจาก The Lavish นะคะไปเข้าสู่เมืองพัทยาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นรายล้อมไปด้วยสิ่งที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์กับทุกๆไลฟ์สไตล์มากๆนะคะ
เองก็ จริงๆแล้วมีความปลาบปลื้มนะครับที่สละเวลามาในวันสำคัญของเจมในวันนี้นะครับก็ตัวเจมเองนะครับก็ อยู่ในพัทยาเป็นเด็กพัทยาโตในเมืองพัทยานะครับวันนี้ก็ กำลังจะได้พัฒนานะครับอีกหนึ่งโครงการที่มีความภาคภูมิใจนะครับก็คือโครงการ The Lavish ครับผมก่อนอื่นนะครับตัวเจมเองและครอบครัวเนี่ย สมาชิกเพิ่มเติมตั้งแต่มีน้องพรนะครับแล้วก็มี เด็กๆสองคนเจเดนและก็เจด้านะครับเราทำให้เรารู้ว่าคำว่าบ้านไม่ใช่เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยนะครับคำว่าบ้านเนี่ยมันความมั่นใจนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับเรามองถึงเรื่องว่าไลฟ์สไตล์ของหรือว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาหรือแหล่งธุรกิจมากมายนะครับก็ investment ครับ เรื่องของ lifetime investment เนี่ยจะต้องพูดว่า ด้วยความที่เราเองเนี่ยเป็นได้เป็นเมือง world class destination เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยังมีความเติบโตขึ้นยิ่งขึ้นยิ่ง มาตอบโจทย์แล้วก็มารองรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะสามารถ
เยี่ยมชมโครงการ The Lavish ในวันนี้นะครับรวมทั้งท่านสื่อมวลชน เมื่อสักครู่นี้ ที่เราได้ฟัง น้องเจมส์ นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ บริหารสร้างสรรค์โครงการ นะครับ The Lavish แห่งนี้นะครับของการที่ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องมีการกำหนด ทิศทางหรือเป้าหมายของเรา นะครับหรือแม้แต่โครงการต่างๆนะครับมันก็ต้องกำหนดในส่วนของการที่มี เอกลักษณ์ วันนี้มาถึงรุ่นลูก นะครับที่ผมเรียนอย่างนี้ก็เพราะว่า ก็เห็นบ้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเจมที่ ถูกบ่มเพาะ นะครับแล้วก็สร้างมานะครับจนเราเห็นแล้วว่าในวันนี้
ปลื้มนะคะท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะและคุณเจมส์นะคะ เจ้าของโครงการของเราประธานโครงการของเรา The Lavish พัทยา จะรินแชมเปญค่ะ นี่คือการร่วมเฉลิมฉลองนะคะกับการ Grand Opening กับทุกมิติและทุกๆไลฟ์สไตล์ เรียนเชิญน้องๆนะคะได้เชิญในโซนของแก้วแชมเปญนะคะเดี๋ยวเราจะร่วม toast ไปพร้อมๆกันค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง toast เย้ เปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
อันนี้เริ่มต้นสิบห้าล้าน
กี่ตารางวา
อันนั้นน่ะเริ่มต้นสิบเก้า
ครับก็เจมส์เจพัฒน์นะครับก็เป็นผู้บริหารของโครงการ The Lavish พัทยา เจมเองตัวเราเองเนี่ยเป็น บริหารตัวโครงการที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ตัว high-end ของพัทยา ซึ่งเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ทำเล นะครับบนถนนสุขุมวิท สิบเก้า พัทยาเหนือนะครับ ก็ตัวบ้านทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสาม ยูนิตนะครับ ก็เริ่มราคาตั้งแต่ สิบแปด ล้านจนถึง ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านที่จะเรียกว่าอะไรเป็นบ้าน Modern Luxury แล้วกันนะครับ ซึ่งมีเพื่อนบ้านไม่เยอะมีแค่ สามสิบสาม ยูนิตเท่านั้นนะครับ ก็อยากให้ลอง เข้ามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวบ้านเองเนี่ยเรามีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สี่ร้อย ตารางเมตร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของโครงการพอสมควรที่ทางที่อื่นจะไม่มีเหมือนเรานะครับ
อยากให้พูดถึงแนวคิดของการเปิด
แนวคิด แนวคิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเจมเองเนี่ยก็เป็นคนพัทยา ก็ตั้งใจว่าอยากจะมีอยากจะพัฒนาโปรเจกต์ที่ตอบโจทย์คนพัทยาที่มีทำเลศักยภาพที่อยู่ในเมืองนะครับ ก็แต่ทีนี้ต้องบอกว่าเดินทางเข้าเมืองเพียง แปด นาทีเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่เข้าไปในส่วนของทางเชิงธุรกิจ หรือว่าไม่ว่าจะไปทางโรงเรียนรีเจนต์ก็ตอบโจทย์นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลก็ใกล้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพเพียงแค่ไม่เกิน ห้า นาที ตรงนี้มันคือความ luxury ของในเรื่องของเวลา มันคือความ luxury ของในเรื่องของ คำว่าคุมความสุขนะครับในอนาคต ครับ
ตอนนี้ยอดจอง
ตอนนี้ยอดจองเนี่ยเราเปิดมาได้หนึ่งเดือนก็ได้ยอดจองอยู่ที่ประมาณสามหลังนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเฟสแรกของเราเนี่ยเราก่อสร้างไปทั้งหมดสิบหลังนะครับ ก็จองไปแล้วสามแล้วก็กำลังจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกอีกสิบหลังภายในสองเดือน ตลาดของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าจริงๆตอนแรกเราตั้งใจที่ว่าจะเสิร์ฟแค่คนพัทยาเป็นหลัก แต่พอเราได้เปิดมาเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปครับพัทยาเป็นเมืองของของเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เราได้เรามีลูกค้าต่างชาติเข้ามาด้วยที่มาเป็น mix มาเป็น mix customer นะครับ ก็มองว่าจริงๆตรงนี้โอกาส สูงครับ ที่เราจะได้ได้ได้รองรับลูกค้าต่างชาติด้วย
มีโปรไหม
อะไรนะครับ
โปรโมชั่นวันนี้
ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นของ Grand Opening นะครับ ตอนนี้คือวันนี้นะครับ วันนี้จนถึง ปลายตีว่าวันนี้จนถึงอีกห้าวันแล้วกันเนาะนะครับ วันนี้อีกห้าวันก็คือว่า จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะครับ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น รวมถึงโปรโมชั่นมากมาย แต่สิ่งที่อยากให้มามากกว่าคืออยากให้เข้ามาชมโครงการด้วยตัวเองก่อน จริงๆโปรโมชั่นเนี่ยเรามีให้อยู่แล้วสำหรับลูกค้า แต่สิ่งที่อยากให้ลูกค้าได้รู้สึกถึงก็คือได้รู้สึกถึงคำเวลาที่เข้ามาถึงในตัวโครงการเอง แล้วก็ได้เข้าใจถึงตัว location ได้เข้าใจถึงตัวศักยภาพรอบตัวของตัวโครงการนะครับ